จังเลยนะครับ จูบุจูบุ มอตรีดีเซลครับสี่สูบดีเอ้ยคุณไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลยเอาเข้ารุ่นนี้หน่อยเข้าคันนี้หน่อย
Up next, car number seventy-eight, driver พิจารณ์วงสมบูรณ์ from Job มนตรี Diesel.
ですとはシロヤンモントリดีเซลとはシリンダーはフォーシリンダーはいこれはとこれはいはいくでは一番とはこれは
はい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 
ハットでははっさい
はいありがとうございます
ที่แปลแปลเมื่อกี้แปลเมื่อกี้ให้ไงสองภาษา
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
มีทั้งอังกฤษด้วยมีทั้งญี่ปุ่นด้วย
ครับผม
ครับแปลให้สองภาษา
ครับเมื่อกี้เห็นผมเห็นช่างภาพญี่ปุ่นข้างล่างก็คงยืนงงอยู่ว่า
ลืมไปมีช่างภาพญี่ปุ่นโอ้เล่นเลี้ยวเลยกู
ก็คงยืนงงเอ๊ะภาษา
ภาษา
มันภาคไหนวะ
เขาไม่เข้าใจหรอกครับเป็นภาษาอากานะครับ
อ๋อ
นะครับตัวตัวคันจิอะไรเงี้ยครับ
อืมครับครับ
เขาคงไม่เข้าใจภาษาผมหรอกครับเข้าใจก็บ้าแล้วครับโอ้
โอ้ย
เอาเว้ยมัดเอาครับมัดเอาครับมนตรีดีเซลแก๊สอย่าหมดแก๊สอย่าหมดไปให้สุดไปให้สุด
ไทยี่
แปดจุดศูนย์หก ครับ
โอ้โหย
โอ้โหดูมันคุกเข่าครับ แปดจุดศูนย์หก ครับดีใจครับได้ตั๋วแล้วครับ แปดจุดศูนย์หก ครับโอ้ยแจ็คกระโดดทุกคนมันคิดว่าตัวมึงเบาหรือไงวะ
<laughs>
เนาะพี่ชายครับน้องขับพี่พี่บอกลายดีใจมาก แปดจุดศูนย์หก จะเจ็ดแล้วครับ
โอ้โหดูจาก
นี่คือความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งครับ
คือตอนนี้ดูจากเวลาที่ผ่านๆมานี่โอ้โหมีฉิวเฉียดกันเยอะมาก
ใช่ครับคือแจ็คเข้าใจไหนผิดป่ะ
อ่า
เออคือมึงไม่ได้แชมป์ Souped Up นะ
<laughs>
เอามึงดีใจเหมือนมันมึงเป็นแชมป์เลยแต่แรกครับคือมัน
ครับ
inner ไงมันมันอารมณ์ร่วมครับคือเขาภูมิใจ
อืม ครับผม
ท่านผู้ชมดูภาพเนี่ยมันมันเป็นภาพผมว่าเขาชอบนะ
อ่าอ่าคือมันคือมันมันสุดอะมันสะใจมากๆอะ
ผมว่าร้องไห้นะครับ ใช่ คืออัดอั้นอ่ะมันอัดอั้นอ่ะเออคือคือเขาคือคือต้องบอกอย่างนี้ครับที่แจ็คแจ็ค
ครับ ครับ
acting แบบนี้คือคือแสดงอาการแบบนี้ก็คือมันอัดอั้นมาตั้งแต่เมื่อวานอ่ะคือมันทำไม่ได้ครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
คนอื่นเขาแปดกันแต่ตัวเอง
เก้าเมื่อวานเก้าจุดเจ็ด
เออตัวเองเก้าแล้วตัวเองก็ขึ้นมาก่อน
Up next, car number seventy-eight from Job Montri Diesel. His best time was eight point two zero five.
ยัง backup ไม่ได้นะครับ แปดจุดสองศูนย์ห้า เป็นเวลาตั้งไว้บนโต๊ะครับ แปดจุดสองศูนย์ห้า ถ้าจะ backup ได้เหรอเร็วที่สุดผมให้ เจ็ดจุดเจ็ดจุดแปด ครับ เจ็ดจุดแปด ปิมปิม เจ็ดจุดเจ็ด ไปปลาย เจ็ดจุดแปด ได้แน่ช้าที่สุดต้องไม่เกิน แปดจุดเจ็ด ครับถึงจะเอาเวลา แปดจุดสองศูนย์ ตั้งเป็น backup ก่อนไว้ที่อกได้เริ่มสะดุดลิ้นเริ่มพันแล้วหมด เริ่มหมดแล้วงานนะเราพากกันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเนาะ
ครับ
อืม
ยาวๆตั้งแต่หลังพิธีเปิดฮะเมื่อครู่เราพูดไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ในตำนาน
อืม
มาแล้วฮะพี่ครับซูซูกิสปรินต์หนึ่งรุ่นลงตอนไหนได้
เดี๋ยวมาลงรุ่นเดียวกับพวกเราเนี่ยแหละครับ
นะฮะสปรินเตอร์ฮะซูซูกิสปรินเตอร์
ต้องเอาครับมองเกมแล้วมนตรีดีเซล ถึงตรงนี้ต้องแลกครับถึงตรงนี้ต้องแลกแล้วครับ แฟนคลับต้องเอาใจช่วยอ่ะผมว่านะครับยังไงก็ต้องแลกเกมนี้
ตอนนี้เวลาเขามีอยู่ที่ แปดจุดสอง
ตั้งไว้บนโต๊ะเฉยๆนะ
อ่า
อืม เวลาตั้งไว้บนโต๊ะเฉยๆไม่มี backup คุม
แต่ถ้าวิ่งเจ็ดไปปลายๆนี่ก็ได้อยู่นะ
เจ็ดจุดแปด ได้แน่
อ่า
เจ็ดจุดเจ็ด ได้แน่เจ็ดจุดหก
ครับ
ไม่น่าได้ครับ เจ็ดจุดหก ไม่น่าได้ เจ็ดจุดเจ็ด อาจจะมีปิ่มๆได้แน่
ครับ
พี่จิมมี่พี่ต้นพี่โก้ครับ
ครับ
หนึ่งแรงม้าเท่ากับกี่แรงอูฐครับพี่
ถ้ากับสองแรงอูดครับ
สองแรงอูฐกับอีกสิบสี่แรงแมวครับน้อง
ครับผมนี่นี่รู้จริงนี่เราเนี่ยเรารู้จริงนี่ เรียนฟิสิกส์กายภาพมา
จ็อบสู้ๆครับชายอินเตอร์ผมจบฟิสิกส์กายภาพบำบัดครับผม
เออ ครับ สุดท้ายแล้วครับ นี่ดีเลยแจ็ค
โอ้ยสวย
โอ้ย
แจ็คดีมากเพื่อน
โอ้ย
สวยครับ
แจ๋วไป
แจ็คดีมากเพื่อน
ดีฮะ
ยังไปอยู่เพื่อน
โอ้
จานโก้จานโก้
ยังไปอยู่เพื่อนยังไปอยู่ เจ็ดจุดเก้า
โอ้
ครับ
โหเจ็ดจุดเก้า
ตามที่สั่งเลย เจ็ดจุดเก้าสามแปด ได้ไปเลยครับแจ็ค
โอ้โหนี่ครับกอดกันเลยครับนี่เป็นภาพคู่เกย์ที่ทำรถมาด้วยกันครับ โอ้โห
จ็อบมนตรีดีเซล he got his new record time seven point nine three eight second seven point
เฮีย
confirm ได้เจ็ดจุดเก้า
nine three eight second
โอ้โห กองเชียร์จ็อบมนตรีดีเซลกรี๊ดเลยครับ
confirm
เจ็ดจุดเก้าสามแปด confirm เรียบร้อยครับเป็นเวลาบันทึกลงสถิติไปแล้วสำหรับจ็อบมนตรีดีเซลครับ
แฟนคลับกรี๊ดเลยมาไม่ผิดหวังจริงๆครับ
ครับผม
กดดอกนี้ครับขย่ำเลยครับ เจ็ดจุดเก้าสามแปด speed อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบ